ครับ สวัสดีครับ เรามา ลองทำโจทย์การแก้อสมการ อันดับหนึ่งนะครับ จะมีความยากขึ้นเล็กน้อยนะครับ ผมกำหนดให้นะครับเป็น 2x บวก1น้อยกว่า x ลบ4ครับ โจทย์ปัญหานี้นะครับเป็นโจทย์ปัญหาการแก้อสมการอันดับหนึ่งนะครับ เรามาลองทำดูครับ อย่างแรกนะครับ เรากำจัด ทางซ้ายมือนะครับให้เหลือเพียง x ตัวเดียว โดยเริ่มจากการกำจัด1นะครับบวก1ที่ติดอยู่กับ 2x นะครับให้หายไปก่อนนะครับ วิธีการกำจัดนะครับ 2x บวก1น้อยกว่า x ลบ4จะเห็นว่าผมเขียนเหมือนบรรทัดบนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังแสดงการให้เห็นว่า ผมจะลบ1ทั้งสองข้างครับของอสมการนี้ได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถกำจัด บวก1นะครับซึ่งติดอยู่กับ 2x ได้นะครับ ทางซ้ายมือนะครับบวก1ตรงนี้ก็จะเป็น0ละส่วนทางขวามือครับลบ4ลบ1เป็น ลบ5ครับ เรามาจัดเรียงกันใหม่นะครับ ทางซ้ายมือเป็น 2x นะครับ 2x ไม่ต้องเติมว่า 2x บวก0นะครับก็เป็น 2x แล้วนะครับ น้อยกว่า x ลบ5ครับ พบว่าอะไรครับ พบว่า ตอนนี้นะครับทางขวามือยังมี x เช่นเดียวกับทางซ้ายมือเราต้องให้เหลือ x เพียง ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ การกำจัด x ทางขวามือนะครับ มันคือบวก x นะครับเราจะทำให้มันหายด้วยการลบ x ทั้งสองข้างครับ ทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ copy วางนะครับ ในบรรทัดถัดมานะครับเสียก่อนนะครับเอาละและ ผมก็ แสดงให้เห็นนะครับว่าผม ลบ x ทั้งสองข้าง เห็นไหมครับ จะทำอะไรก็ทำทั้งสองข้างของอสมการนั้นนะครับ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับทางซ้ายมือนะครับ 2x ลบ x จะเป็น x นะครับก็คือ 2x ลบ 1x นั่นแหละนะครับเอาสัมประสิทธิ์มาลบกันก็จะเหลือ1นะครับเป็น x น้อยกว่าเห็นไหมครับว่า x ลบ5และลบ x นะครับ ฉะนั้น ก็จะเป็น ลบ5นะครับ และเราก็ได้ คำตอบของอสมการนี้แล้วครับก็คือ x มีค่าน้อยกว่าลบ5ไปจนถึงลบอนันต์เลยนะครับ ไปทางซ้ายมือของเส้นระบบจำนวนจริงนะครับเรามาสรุปคำตอบของ ความหมายของ x น้อยกว่าลบ5กันนะครับอสมการนะครับจะทำให้คุณเข้าใจเรื่อง จำนวนจริงได้อย่างดีนะครับเรามาดูกันครับ ความหมายของ x น้อยกว่าลบ5หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ทุกๆค่านะครับ ที่น้อยกว่าลบ5เป็นต้นไปนั้นจะเป็นจริงกับคำตอบนี้ครับ ผมขอวาดเส้นจำนวนนะครับเป็น เส้นเส้นหนึ่งนะครับซึ่ง พอจะทราบดีนะครับว่าทางซ้ายมือเป็นลบ infinity นะครับหรือลบอนันต์นั่นเองส่วนทางขวามือนะครับก็คือบวก infinity หรือ บวกอนันต์นะครับ เราก็กำหนดนะครับตำแหน่งหนึ่งนะครับง่ายๆว่าตำแหน่งนี้นะครับคือลบ5นะครับ ฉะนั้น คำว่า x น้อยกว่าลบ5หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกๆค่านะครับ น้อยกว่าลบ5หมดเลยนะครับและไม่รวมถึงลบ5ด้วยฉะนั้นเราจะใช้วงกลม ที่มีลักษณะไม่ฝนทึบนะครับล้อมรอบลบ5นี้ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่ายกเว้น ลบ5นะครับ แต่ ลบ 4.99999 ได้ไหมได้นะครับลบ 4.9 ลบ 4.8 ลบ 4.7 เฉียดเฉียดเกือบลบ5เป็นจริงหมดนะครับดังนั้น ผมก็ฝนนะครับ ความหมายของมันนะครับก็ ทับไปเลยเห็นไหมครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ นะครับทีนี้เรามาตอบในลักษณะของช่วงนะครับเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของช่วงแบบนี้นะครับเราเรียกว่าช่วงอนันต์นะครับช่วงอนันต์ก็คือมี infinity นะครับเข้ามาปะปนกับการกำหนดขอบเขตนะครับเพราะว่ามันได้หมดไง นะครับเราทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ามันยังไงทางซ้ายมือนะครับมันเป็นลบ infinity เห็นไหม ดังนั้น เราก็เอาลบ infinity มานะครับและก็คอมมาด้วยลูกน้ำนะครับกับลบ5แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้วงเล็บ ที่มีลักษณะวงเล็บโค้งนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้เราเรียกว่าช่วงอนันต์นะครับเพราะว่าด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นช่วงอนันต์นะครับเป็นลบ infinity เห็นไหมและ ลักษณะของวงเล็บแบบนี้วงเล็บที่ไม่ตรงกับค่านั้นๆนะครับเป็น ค่าที่อยู่เหลื่อมถัดไปนะครับไม่นับค่านั้นเราเรียกว่า ช่วงเปิดนะครับเป็นลักษณะช่วงเปิดนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเซตคำตอบนะครับหรือจะตอบแบบเซตที่มีเงื่อนไขนะครับก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือ x นะครับ โดยที่ x นั้นน้อยกว่าลบ5นะครับเป็นการให้เหตุผลนะครับ นี่คือลักษณะของการตอบ คำตอบของ โจทย์ปัญหาอสมการนะครับและนี่ก็คืออสมการอันดับหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับผม